ทำยังไงแล้วตามอาจารย์ไม่ทัน แล้วพอช่วงเย็นช่วงอะไรเราก็ไป train กันทีหลังอีกทีหนึ่งค่อยวนม้วนใหม่ ค่อย แชร์ประสบการณ์กันอีกทีหนึ่งแต่ตอนที่เรียนเนี่ยตอนที่อาจารย์สอนเราตามอาจารย์ไม่ทัน นะฮะ ตามนั้นครับขอบคุณครับ
หมอวิครับหมอวิครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ชื่อวินะคะ เป็นเจ้าของร้านตอกเส้นสีไทยราชบุรีก็คืออยู่กับแมนสองคนนะคะที่ร้านมีแค่สองคน จริงๆรับหมอเพิ่มแล้ว แล้วลูกค้าเยอะ หมอก็หนีกลับบ้านทำไม่ไหว ก็เลยตอนนี้ทำกันเองสองคนนะคะ ยังตามหาอยู่อีกหนึ่งท่านที่เป็นหมอประจำร้าน แต่ว่าพี่โอ๊ตแมนพี่โอ๊ตสมัครเป็นหมอแล้ว รับเลยพรุ่งนี้เก็บกระเป๋าเลยพี่โอ๊ต อันนี้เดี๋ยวจะให้ไปเปิดตำหนักที่ราชบุรีนะคะ ให้เลขแม่น ก็ วิก็ ตอนแรกไม่ค่อยรู้จักพระอาจารย์ถนอมเนาะจะรู้จักผ่านแมน ก็เลยส่วนตัวชอบด้านเรื่องพลังงานด้านจิตวิญญาณ และเห็นอาจารย์บอกเอ้ยใช่ ก็เลยจะชอบด้านถอดรหัสชีวิตมากกว่านวดถนอมสุขภาพ ก็ได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณของตัวเองที่เกิดมาทำไมจะเป็นอะไร และอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร ก็คือตามหาตัวเองเจอ ที่นี่มาเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลที่นี่ก็มาเปิดที่นี่เลยพระอาจารย์เปิดให้ ใครที่ยังไม่เคยเปิดนะคะ คืนนี้ลองดูนะคะ อยากรู้ อยากปรับ จักระสมดุล ของจักระทั้ง7นะคะ คืนนี้เรามีพิธีนะคะ ช่วงเย็น ด้านนี้จะช่วยเรื่องด้านจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็มีดนตรีบำบัดนะคะ ซึ่งชอบมากๆเลย ส่วนจัดกระดูกวันนี้ก็จะมาเรียนเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่เก่ง ยังสู้แฟนไม่ได้ แฟนเก่งแล้ว ร้อยค่ะ
มาเลยมาเลย
สวัสดีครับผมชื่อโอ๊ตนะครับจากจังหวัดน่าน ได้มาติดตามพระอาจารย์ก็ประมาณน่าจะ6 เดือนแล้วครับก็มาช่วยงานในที่ตำหนักก็ให้อาหารปลาอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารแมวอาหารหมา ก็คือช่วยงานแล้วก็ติดตามพระอาจารย์ ไปทุกที่ครับถ้าที่มีโอกาสก็ เรื่องการนวดก็ยังไม่เก่งพยายามจะศึกษาเรียนรู้ให้เก่งตลอดแล้วก็ ชอบด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะครับกำลังศึกษาอยู่ถ้า เรื่องการนวดใครอยาก ขอคำชี้แนะก็สามารถปรึกษาได้นิดหน่อยครับแต่ไม่ถึงกับเก่ง ก็คือให้ปรึกษาได้ครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ขอบคุณที่รู้จักทุกท่านในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
คนท้ายสุดมาเลย อันนี้ครับคนที่เป่าลาเป้นะครับ แต่เราถ้าใคร ไม่ลองเป่าลาเป้ดูว่าลาเป้เป็นยังไงนะเดี๋ยวจะได้สัม